สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูออมก็มีคลิปการ์ตูนนะคะ น่ารักน่ารักมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เกี่ยวกับการแปรงฟันอย่างถูกวิธีนะคะ ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอการ์ตูนแล้วก็เป็นเพลงนะคะ ซึ่งเด็กๆก็สามารถที่จะร้องตามแล้วก็ทำตามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ
เด็กๆเห็นรูปตัวอย่างไหมจ๊ะ นั่นก็คือการแปรงฟันขั้นที่หนึ่ง ทำได้ไม่ยาก แปรงฟันด้านหน้า วางแปรงเป็นมุม สี่สิบห้า องศา แปรงไปมาในแนวซ้ายขวาประมาณ สิบ ครั้งเท่านั้นเอง ขั้นตอนการแปรงฟันขั้นตอนที่สอง ในขั้นที่สองนี้ก็ทำได้ไม่ยาก นั่นก็คือแปรงฟันด้านในด้วยการวนแปรงทั้งซ้ายและขวา ข้างบนและข้างล่างของฟันด้านใน วนแปรงประมาณ สิบ ครั้งเพียงเท่านี้เองค่ะ ขั้นตอนการแปรงฟันขั้นตอนที่สาม วู้ฮู้ ในการแปรงฟันขั้นตอนที่สามนี้ก็ทำได้ไม่ยาก ทำตามผมนะ ก็แค่แปรงฟันข้างในทั้งด้านบนและด้านล่าง ให้ใช้แปรงดันออกไปข้างหน้าเพื่อขจัดคราบ ทำเช่นนี้เพียงแค่สิบครั้งฟันของทุกคนก็จะสะอาดแล้วครับผม ขั้นตอนการแปรงฟันขั้นตอนที่สี่ ในขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ทำได้ง่ายที่สุดค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆแปรงฟันกรามด้านในสุด ด้านซ้ายและด้านขวา ทั้งข้างบนข้างล่าง แปรงไปมาตามลูกศรประมาณสิบครั้ง เห็นไหมล่ะคะ ง่ายที่สุดเลย ขั้นตอนการแปรงฟันขั้นตอนที่ห้า ขั้นนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการแปรงฟัน นั่นก็คือการแปรงลิ้น ทำได้ไม่ยาก ดูตามภาพ แล้วก็ปัดแปรงลงตามลูกศร ทำแบบนี้ประมาณสิบครั้ง ควรทำอย่างเบามือด้วยนะครับ <laughs>
แปรงฟันให้ฟองฟูฟูดูสิดูหนูชอบแปรงฟันที่ฟันนั้นมีเศษอาหารที่ฟันนั้นมีเศษอาหารเชื้อโรคบอกกันรีบมากินเร็วไว้ แต่พอมาถึงที่ปาก แต่พอมาถึงที่ปากเชื้อโรคงงว่าที่ฟันมันหายไปไหน และแล้วเชื้อโรคตกใจ และแล้วเชื้อโรคตกใจที่ฟันหายไปเพราะเด็กๆแปรงฟัน เย้ ฟันสะอาดแล้วจ้า แปรงข้างหน้าแล้วก็แปรงข้างในแปรงข้างซ้ายแล้วก็แปรงข้างขวาแปรงข้างหน้าแล้วก็แปรงข้างในแปรงข้างซ้ายแล้วก็แปรงข้างขวา เฮ้ยไหนดูซิ มีเศษอะไรติดอยู่อีกไหม อีกรอบหนึ่งดีกว่าเอาละนะ แปรงข้างหน้าแล้วก็แปรงข้างในแปรงข้างซ้ายแล้วก็แปรงข้างขวาแปรงข้างหน้าแล้วก็แปรงข้างในแปรงข้างซ้ายแล้วก็แปรงข้างขวา เป็นไงเด็กๆสดชื่นปากไหม นี่แหละเราก็จะห่างไกลฟันผุแล้วนะ เย้
เป็นไงบ้างคะเด็กๆดูคลิปการ์ตูนน่ารักน่ารักจบแล้ว เด็กๆอย่าลืมดูแล้วก็ไปทำตาม และเวลาเด็กๆรับประทานอาหารเสร็จหรือว่ารับประทานขนมให้เด็กๆแปรงฟันให้สะอาดด้วยนะคะ วันนี้ครูออมไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ